ครับ สวัสดีครับแม่หนอมพ่อเวทเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้เห็นที่พาทีมงานมาติดตามไอ้ผลโสมแดงเนาะครับโสมแดงนะครับ ใส่กับทุเรียนเฮานะครับ แม่หนอมเนี่ยอยู่บ้านไหนครับแม่หนอม
อยู่บ้านโนนแก้วจ้า
ครับตำบล
ตำบลหนองพันท่า อำเภอ
โซ่พิสัย
โซ่พิสัย อยู่บึงกาฬค่ะจังหวัดบึงกาฬ
ครับแม่หนอมใส่โสมแดงมานี่จักปีแล้วครับ
ใส่โสมแดงมานี่สองปีแล้วค่ะ
โอ้ครับทุเรียนพอดีเนาะทุเรียนก็ได้สองปีพอดีนะครับอัตราส่วนใส่นะครับ
ค่ะกับกับทุเรียน
อัตราส่วนของการใส่
อัตราส่วนที่ใส่นี่ อ่า ถ้าเป็นขวดเป็นน้ำนี่สิใส่หนึ่งฝาค่ะ ใส่หนึ่งฝาต่อน้ำ
ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
ครับครับ
เราไอ้ที่เป็นผงนี่เขาเอิ้นกรดอะมิโนจ้า
ครับ
เฮาอ่าผสมใส่ขวดโค้กซะก่อน ขวดโค้กหนึ่งนี่น้ำขวดโค้กหนึ่งนี่ต่อ
หนึ่งซอง
อ่าหนึ่งซอง
ครับ
เฮาละลายให้เข้ากันแล้ว เวลาเฮาสิใส่เฮาก็เอาฝาน้อย ฝาทางในค่ะ ของโสมแดงนี่ เอามาตวงหนึ่งฝา แล้วก็ตัวโสมแดงนี่ก็หนึ่งฝาเอาใส่กัน เสร็จแล้วเฮาก็คนๆเข้ากันแล้วเฮาก็ใส่พ่นอ่าเดือนหนึ่ง
อื
เฮาพ่นสองเทื่อค่ะ
มงามอีหลีเนาะทุเรียนแหม
ครับโอ
เดือนหนึ่งเฮาพ่นสองเทื่อ
้เดือนหนึ่งพ่นสองเทีย
จ้า
ครับ สุดยอดเลยเนาะสองปีนี่ครับ
ก็ธรรมดาเนาะภาคอีสานเฮาเฮาก็เริ่มปลูกเนาะแม่เนาะ
จ้า ถ้าเฮามันเฮาก็
เริ่มปลูกแล้วก็เพิ่งจะรู้จักใส่โสมแดง
เดือนละสามเทื่อก็ได้จ้าแห้งสิงามคัก
จ้ะ
โอ้
จ้า
คันผู้ใดขยันสีดูท่านทางงามนะครับบ่มีผลข้างเคียงกับ
จ้า จ้า
สุดยอดเนาะ
ผู้ใส่เนาะ
บ่มีค่ะ
ค่ะนี่เบิ่งแหน่
ปลอดปลอดปลอดภัยปลอดภัย
ครับปลอดภัยเป็น ไอ้สมุนไพรครับสมุนไพรโสมแดงนะครับ
สุดยอดอีหลีเนาะโสมแดงเนาะ
จ้า สุดยอด
ครับ
โสมแดง
แดง ใครรู้จักเรา
รู้จักแล้วคน
คนนั้น
คนนั้นโชค
นั้นโชคดี
โชคด
ดี
ี
ไอเบอร์โทรแม่ถ้าอันลูกค้าอยากติดต่อเนาะค่ะ เพิ่นอยากใส่น้ำเบอร์บอกเบอร์โทรเพิ่นแน่ค่ะ
เบอร์เบอร์โทรศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งหก
อืม
เก้าสี่สองเก้าค่ะ ทางนี้เลย
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
สุดยอด